โอเค ในที่นี้เดี๋ยวเราจะมาลองช่วยกันเติม ข้อมูลต่างๆ ว่าโจทย์เราบอกว่าสิ่งที่ทำให้มีความสุขความจริง อันนี้ผมจำลองตัวเองเป็นอีกคนนึงนะครับ แล้วก็ลองอินไว้กันมาแต่ของจริงเราอาจจะมีเพื่อนทำหลายๆคนมาช่วยกัน จำลองนะครับ แล้วก็ประเมิน ต่างๆ เหล่านี้ก็ทำได้เช่นเดียวกัน นะครับ โอเค ในที่นี้บอกเฮ้ยขอช่วยกันเติมข้อมูลให้หน่อย ผมก็เติมข้อมูลเช่น อะไรที่ทำให้มีความสุขปั่นจักรยาน สมมติของสมาชิกคนที่หนึ่งแล้วกันเนาะ ในวันหยุด นะครับ ของสมาชิกคนที่หนึ่งแล้วก็แบบเนี่ยช่วยกันเติมใช้เวลา กับครอบครัว ในสวนสาธารณะ เนี่ยสังเกตเห็นไหมครับว่าเขาแบบสะดวกรวดเร็วมากๆเลยเนี่ยผมก็จัดช่องไฟ ให้สวยๆนิดนึง นะครับตัวอักษรก็ให้ขนาดเท่ากันหมดแล้วกัน สักประมาณโอเคยี่สิบสี่ หรือว่าทำอาหารเย็น ให้ครอบครัวโอเคตั้งได้เลยนะครับอันนี้ก็อันนี้คือแบบการแบบช่วยกันทำงานเราสังเกตว่า เราก็จะเรียนรู้ว่าเฮ้ยทูตัวเนี้ยสะดวกมากเลยดูสิ ในการแบบมาช่วยกันเติมข้อมูลให้กัน เวลาทำงานร่วมกันก็จะทำงานเร็วเนี่ยในบทบาท Visitor ก็จะแบบอ่านหนังสือในร้านกาแฟ เห็นไหมครับง่ายๆนะเขาก็ตั้งเลยเนี่ยใช้งาน tool ที่เป็น tool ที่แบบใช้งานง่ายมากๆเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเติมข้อมูลจำลองเข้ามาก่อนละกันนะครับ เขียนบทความ ที่ตัวเองรัก อ่านี้ของคนที่สอง อันนี้เป็นดูแล ต้นไม้ ในระเบียง นะครับกด enter ตรงนี้นิดนึงจัดแต่ง ปรับไซส์ นะครับสักประมาณยี่สิบสี่ละกันเห็นไหมครับ อันเนี้ย สังเกตเห็นว่าเฮ้ยถ้าแบบเราทำไปพร้อมๆกันอ่ะมันจะว้าวมากๆเพราะว่ามันเป็นตัว collaboration tool เนาะที่ให้ เราสามารถ เอาไปใช้งานได้ นะครับแล้วก็ดีด้วย สอนนักเรียนจนเข้าใจ นะครับ อ่าเห็นปะ ฟังเพลง คลาสสิก สมมติของคนนี้เนาะ หลังเลิกงาน นะครับก็ค่อยๆใส่ข้อมูลเข้าไปนะครับ อันเนี้ยง่ายๆเนาะนั้นแบบเรามาถึงตรงนี้เราคิดว่าเฮ้ย เครื่องมือตัวนี้มีประโยชน์เนาะแล้วก็ตัวของ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ อะครับทำงานดีคุยกับ โทรคุยกับแม่วันอาทิตย์อ่าสมมตินะครับเราก็ใส่เข้าไป โอเค อันนี้ก็จะปรับช่องไฟนิดนึงนะครับ ก็ กดเป็น enter ก็ได้ นะครับปึ้ม ปรับเป็นช่องไฟ นะครับ อ่าของอันที่สี่นี่ผมว่าจำลองเป็นอีกคนหนึ่งของคนเพื่อนเรา ทำอาหารไทยโบราณ เห็นไหมครับง่ายๆ อันเนี้ยเราสังเกตว่าเรามีโจทย์อะไรใช่ไหม ก็ใช้พื้นที่ตรงนี้ครับ เป็นสนาม นะครับในการ brainstorming กันสะดวกมากๆ แล้วก็ทำงานง่ายครับ เรา เราเรียนรู้แบบง่ายๆเลยเนี่ย อันนี้แบบฟังเพลงคลาสสิก ถ้ามันติดตรงนี้นิดนึงก็กด enter ตรงนี้ลงมานิดนึงก็ได้ครับ จัดช่องไฟให้สวยๆนะ อันนี้ก็ฟังเพลงที่ชอบ นะครับ เนี่ยง่ายๆ เห็นไหมครับ ก็ใช้งานได้ แล้วสังเกตเฮ้ย เราใช้เวลาแป๊บเดียวเนาะ เราก็สามารถ brainstorming เพื่อนๆในทีมเรามาช่วยกัน discuss กันได้ หรือทำงานร่วมกันได้เนี่ย ก็จะเป็นแบบเนี้ย ข้อมูลขึ้นมานะครับ ด้านซ้ายก็คือของ owner ด้านขวาคือของที่เป็น visitor นะครับ เราก็สามารถเห็นข้อมูลต่างๆเหล่านี้ สามารถปรับได้ปกติเนาะ โอเค นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับ